ตูนไปไหนมานะไป
วีอาร์ วันอ่ะ
ไปทัวร์บ้านผมมาเหรอแล้วก็ลงมานี่โอ้โหอุตส่าห์จะไปเที่ยวบ้านผมก็ไม่บอก ใครพวกเราต้องมานั่งรอ นี่มันกี่โมงเนี่ย
หกโมง
เมื่อวานแม่งส่งมาหกโมงหกโมง
ยี่สิบสาม
หกโมงยี่สิบสามดูนาฬิกาทองผมก่อนนี่เรือนละแสนนะ
เรือนละแสน
นาฬิกาทอง
ไหนดูดิ
เห็นยังขอบทอง ซื้อกรอบมาใหม่เหรอ
ซื้อกรอบเท่าไหร่พันหนึ่ง
แม่เขาอุตส่าห์บอกว่าเรือละแสน
ถ่ายรูปแบบไหมครับ ถ่ายแล้วใช่ไหม นั่นไง
ไปกับฟ้าแล้ว
โอ้โห
ยังอยู่ มันยังอยู่นะ
ไม่ขันด้านล่างแน่นไม่แน่นเลย ชอบนะเนี่ย อ๋อผ้าไอ้ที่มันขายนี่ด้วยป่ะที่มีที่กรองน้ำด้วยป่ะที่กระติกกรองน้ำอ่ะ
อันนี้พี่พาก็กลัวมีคนกินครับ ตอนเขากรอกเสร็จเขาถุยไปทีนึง
ดีไหม มีน้ำฉีดไม่ค่อยออกป่ะเสลดมันตัน
หลุม
ก็ไหนคุยกันว่าจะไปนู่นไงไอ้นี่มันเลี้ยวอ่ะเอ้า
ห่อหมกของเรา ก็อร่อยนะครับ
เอาก็เดี๋ยวโดนด่าก็เลยเอาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวอ้อม
ให้ไปเหนื่อยนะเนี่ย
แล้วก็ของฝากอีกมากมายนะครับ
ไอ้นี่มันเลี้ยวอ่ะ ถึงว่า
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวัน
เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่
หยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะครับ
เอาไหมเอา
ก็ คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะ
ไอ้อุ้ยอ่ะ
แล้วก็มาพักผ่อนกันที่นี่บ่อย
กลับละ
ฆาตกร
นะครับ เราก็มี
อะไรวะกลับแล้วเหรอ
ไอ้ตูดอ่ะ
ของฝาก
ตูดกลับแล้ว
มีธุระแปดโมง
จากชายทะเลบางโพขามนี้
เดี๋ยวไม่ทันเมื่อวานโดนเมียด่าไปทีละ
เอา
ไว้กับทุกท่านที่ถือติดมือไป
ไปแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ เข้าไปแล้วเหรอ
ยังครับ
เพิ่งมาถึงนานแล้วเหรอ
เนี่ยรออยู่ไป
ถ่ายอยู่ใช่ไหม มา
ครับ
คนถ่ายแม่งฆาตกรชัดๆลากน้องอุ้ยมาอาร์เอสเป็นไงอ่ะหนีกลับเลย
วันนี้นอกจาก จะนำพิซซ่ามาเลี้ยงแล้วนะครับก็ยังร่วมทำบุญกับศาล
มาที่หลังกลับก่อนด้วย
เจ้าพ่อพระขานุอีกจำนวน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหทำงี้คราวหน้านะไม่ต้องมาเลยอยู่พุทธแหละแล้วปัดมานี่
หนึ่งพันบาทนะครับ ชุดเดียวกันนะ ผมประกาศให้ทั้งสามท่านเลยคุณ
พี่ตูดเราเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะพี่ตุ๊กกลับแล้วเหรอ
นวลสกลขัตยะ
กลับไปแล้วฮะ
กลับไปแล้วสิครับ
คุณนุชยา
เทพติดปีกเขาบินกลับไปแล้วครับ
รัตตสมบูรณ์
วันนี้นกอินทรีไม่ไหวฮะบินไม่
และคุณ
อ๋อไอ้เมื่อ
ขึ้น
วิชาดาลุ่
กี้ที่ออกนี่คือกลับ
กลับ
งเป้า
บ้าน
บ้าน
นะครับร่วมทำบุญ
เจอลมทะเลกลับบ้านเลย
กับศาลเจ้าพ่อพระขานุอีก
มาก็ช้ากลับก็เร็ว
มาก็ช้ากลับก็เร็ว
จำนวน หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท
ถึงว่าไม่กินไงก็เลยกลับ
ไม่มีแรงแล้ว
นะครับ